สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณจำนวนเต็มนะครับ โดยใช้แสดงในรูปของเส้นจำนวนนะครับ คราวนี้เราเสนอในรูปของ a คูณ b นะครับ a นี่คือตัวตั้ง a นี่คือตัวตั้ง b นี่ตัวคูณนะครับ คราวนี้เรามาดู guideline สักหนึ่งเรื่องเกี่ยวหลักการคูณนะครับ การคูณ example นะครับ a คูณ b เท่ากับอะไร ตัวอย่างข้อนี้ ครับ a 3คูณลบ2 a ก็คือ3จำนวนเต็มบวก3 b ก็คือจำนวนเต็มลบ2นะครับ a คูณลบ2ความหมายการคูณคือ3เท่าของลบ2ก็คือเอาตัวคูณเนี่ยลบ2เนี่ยบวกกันจำนวน3ครั้งหรือ3ตัว3ตัวนะครับลบ2บวก3ตัว นะครับดูจากตัวคูณดูจากตัวตั้งครับ3เท่าของลบ2ก็คือเอาลบ2นี้บวกกัน3ตัวจะมีค่าเท่ากับลบ6นะครับ ตัวอย่างสักข้อหนึ่ง2คูณลบ3ก็เท่ากับ ลบ3บวกกัน2ตัว นะครับคำตอบก็ได้เป็นลบ6ไอ้ตรงนี้ที่เรากระจายมาเนี่ยเราใช้ส่วนของเส้นจำนวนในการบวกนั่นเองนะครับ เมื่อเรามี guideline แล้วเราจะมาเริ่มต้นในการหาครับ นะครับ ตัวอย่าง input a ผม ให้เป็น3นะครับ3คูณลบ3มีค่าเท่าไหร่ นะครับเราก็เริ่มนะครับ ก็คือความหมายคือมีลบ3เราดูตรงนี้ตัวสีแดงนะ multiplier นี่ความหมายคือในความหมายนี้คือก็คือตัวคูณมีทั้งหมด3ตัว3คูณลบ3ก็แสดงมีลบ3 3ตัวมาบวกกันนะครับดูตรงนี้ประกอบนิดหนึ่งครับคือลบมีลบ3ทั้งหมด3จำนวนบวกกันเห็นไหมครับ ในภาพก็มีลบ3อันที่1ลบ3ตัวที่2นะครับลบ3ตัวที่3ผลลัพธ์ก็คือรูปสีม่วงนะครับยาวเลยครับคำตอบคือลบ6ดูคำตอบตรงๆไหมครับ นะครับเป็นลบ9นะครับหรือถ้าเราใช้วิธีลัดก็คือ3คูณ3ได้9บวกไม่มีเขียนคือมันแต่บวกบวกคูณลบเป็นลบก็คือลบ9นี่ถ้าเราใช้หลักการวิธีลัดนะครับ ข้อต่อไปถ้าผมตั้งตัวคูณตัวตั้งเป็น2 2คูณลบ3นะครับ ได้ลบ6นะครับ ลบ6จริงไหมก็คือมาตรงนี้ก็คือ2เท่าของลบ3ก็แสดงว่ามีลบ3อยู่ทั้งหมด2จำนวนมาบวกกันนะครับ เราก็ลากเส้นสีแดงมาครับลบ3แล้วบวกด้วยลบ3นะครับ ก็กลายเป็นลบ6นะครับ ในหลักการคูณนี้เราสังเกตครับ ไอตัวคูณเนี้ยมันนับตัวคูณกี่จำนวนนับไปลบ3ตัวที่1ลบ3ตัวที่2ก็ครบพอดีครบกับตัวตั้งนั่นเองคำตอบคือลบ6ดังที่เฉลยนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนดูตรงนี้หลักการตรงนี้ที่ guideline ที่ครูมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้ครับ ข้อต่อไปครับ ถ้าตัวตั้งผมเป็น4มันจะเกินนะครับพอดีตั้งไว้ไม่มากขอเป็น เอา4ก็ได้ครับ4แล้วตัวคูณเขาเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นลบ2 4คูณลบ2ก็คือลบ2นะครับมีทั้งหมด4จำนวนนะครับลบ2เป็น4จำนวนก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นคือ ตรงนี้นะครับ0ครับไปที่ลบ2 1ลบ2ที่1ลบ2ตัวที่2ลบ2ตัวที่3ลบ2ตัวที่4คำตอบข้างในตรงนี้คือลบ8นะครับดูเฉลยคำตอบครับ ลบ8เห็นไหมครับก็ได้คำตอบหรือเราใช้วิธีลัดคือ4คูณ2ได้8บวกคูณลบบวกขึ้นมาจากเครื่องหมายบวกของ4บวกคูณลบได้ลบก็ได้ลบ8นั่นเอง โอเคไหมครับ ข้อต่อไปครับตัวตั้งผมเป็น3ตัวคูณผมเป็น ตอนนี้มันใช้ไม่ได้มากนะครับ ใช้มากอย่างเกินเอาเป็นลบ3แล้วกัน3คูณลบ3ได้เท่าไหร่ครับ ก็หลักการเดียวกันสังเกตลบ3มี3ตัวไหมครับ จะมีจำนวนเท่าของตัวตั้งนั่นเองไอ้ตัวตั้งนะครับสังเกตไหมครับลบ3มีหมด3ตัวนะครับ ถ้าในแผนภาพก็เป็นลบ3ตัวที่1ลบ3ตัวที่2ลบ3ตัวที่3คำตอบก็ได้ลบ9นี่ดูเฉลยครับ โอเคไหมครับ อันนี้ตัวตั้งผมเป็นไม่มากนะเอาแค่2แล้วกันครับ ตัวคูณเป็นลบ5 2คูณลบ5มีค่าอะไร นะครับ ก็แสดงว่ามีลบ5ทั้งหมด2จำนวนนี่ครับดูตรงนี้ครับนะครับมีลบ5ทั้งหมด2จำนวนตามตัวตั้งนั่นเองครับนะฮะมีทั้งหมดเท่าจำนวนตัวตั้ง ก็เราก็เขียนแผนภาพลบ5ตัวที่1ลบ5ตัวที่2นะครับสุดท้ายคำตอบก็คือลบ10นั่นเอง โอเคไหมครับ คำตอบคือลบ10นักเรียนเห็นพออย่างแนวทางครับขั้นการคูณถ้าโจทย์เราเป็นตัวตั้งเป็นลบ5ลบ5คูณ2เราต้องใช้กฎการสลับที่ก่อนถ้าลบ5คูณ2เราก็เปลี่ยนเป็น2คูณลบ5เพราะการคูณมีการสลับที่นะครับถ้าเป็นลบ2คูณ5นักเรียนก็เปลี่ยนเป็น2คูณลบ5นักเรียนเขียนให้รูปเห็นเส้นจำนวนได้นะครับลองปรับนิดหนึ่งนะครับ เอาสักตัวหนึ่งครับถ้า a เป็น4ตัวคูณเป็นลบ1คำตอบก็คือลบ4เห็นไหมครับดูจากภาพเห็นชัดเจน โอเคไหมครับคราวนี้ครูใช้ตัวคูณเป็นตัวบวกบ้างนะครับ เป็น2นะครับ4คูณ2เห็นไหมครับ ก็เห็นไหมครับก็มี2อยู่ทั้งหมด4ตัว ตามตัวตั้งเห็นไหมครับมีเลข2หมด4ตัวมาบวกกัน ก็2ตัวที่1บวก2ตัวที่2บวก2ตัวที่3บวก2ตัวที่4คำตอบก็ได้8นะครับดูคำตอบนะครับ ส่วนเราให้วิธีลัดก็มีอะไรครับก็4คูณ2ได้8บวกคูณบวกได้บวกเราเช็คเครื่องหมายในตัวนะครับ อีกสักตัวหนึ่งครับ ถ้าตัวตั้งเป็น 5 ตัวคูณเป็น2นะครับ นะ ก็แสดงมี2ทั้งหมด5ตัวนะครับดูอย่างนี้ครับมีจำนวนเต็ม2ทั้งหมด5ตัวเต็มบวก2 1 2 3 4 5เห็นไหมครับ ก็เอา2ที่1ตั้งแล้วก็2ที่2 3 4 5บวกกันคำตอบก็คือ10นั่นเอง เห็นไหมครับ นักเรียนพอเห็นแนวทางไหมครับนะครับถ้านักเรียนเขาไม่เข้าใจนักเรียนดูไกด์ไลน์ตรงนี้ประกอบอีกนิดนึงครับ สำหรับการคูณจำนวนเต็ม นะครับก็ขอนำเสนอเพียงนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ดีครับขอบคุณมากครับ